แต่เพื่อเห็นแก่น้องออย
ค่ะ
พี่จะเฉลยให้
เดี๋ยวก่อน
พี่จะเฉลยเรื่องของบีม
ไม่ใช่ เฮ้ยไม่ดีนะ
คุณรู้ไหม
คือมีที่ออยไม่รู้ใช่ไหมคะ
แฟนคนแรกของเขาเป็นใครคุณรู้ไหมผมรู้ เขามีคำพูดมาพูด ถึงแฟนคนนี้ด้วย
เฮ้ย
แฟนคนแรกนี่เขา
พี่ดูไม่เล่นอย่างงี้ไม่เอาดิ
คบกันมาหลายปี
ไม่เล่นอย่างงี้
เขารู้ว่าคุณมีแฟนเป็นคนนี้เขาจะอยากพูดผมเลยต้องให้เขามาพูดถึง
ขนลุกกันได้ขนลุกกัน
คุณ
ขนลุกแล้ว
ดูนะดูไว้ดูไว้มาเลย นี่
พี่บีมครับ
นี่
เฮ้ยเสื้อคอลึก
คบกันมาตั้งนานนะฮะ ก็ไม่เคยเปิดตัวเลยนะฮะ
เห็นไหม
หลบๆซ่อนๆ
กระแดนยังไม่บอกเลยใช่ไหม
แอบ
ไม่ผม
เงียบกริบเลยนะครับมาอีกทีหนึ่งก็ประกาศเซอร์ไพรส์ขอ
ไม่ได้แล้ว
นี่ไง
แต่งงาน
นี่
ข้อดีของพี่บีมนะครับก็จะบอกว่า ไม่ค่อยมีนะครับขอบอกข้อเสียเลยแล้วกันนะครับเจ้า
เฮ้ย
ใคร
ระเบียบจี้จุกจิกตื่นเช้าเกินนอนเร็วคุยโทรศัพท์เสียงดังแล้วพี่บีมขี้งอน <laughs> ขี้งอนด้วยนะฮะเวลางอนๆเนี่ยนะฮะเขาก็จะคอยมาบีบนวดๆให้ผม
ไม่มี
นั่นไง
นะฮะหลังจากนี้ก็ฝากพี่ออยนะครับดูแลรักษาสิ่งที่ผมหวงแหนไว้
ไม่เคยถึงเนื้อถึงตัวไม่มี
ให้ดีที่สุดนะครับผมแล้วขอเตือนพี่ออยไว้อย่างหนึ่งนะครับผมพี่ชายของผมเนี่ยนะครับ ภาพของเขาเนี่ยนะฮะจะดูเป็นผู้ชายอบอุ่นมากๆนะครับเรียบร้อยเกรงใจ
ไม่ ครับ
เกรงใจแฟนนะฮะ
ฮะ
แต่เท่าที่ผมรู้จักมาเนี่ยนะฮะต้องระวังดีๆนิดนึงนะครับ เขาเอาความเรียบร้อยอบอุ่นบังหน้าไว้ เบื้องลึกแล้วเนี่ย <laughs> ดูแลกันให้ดีๆค้นเขาให้ดี
ไอ้น้องในละคุณ
อย่าปล่อยอย่าวางจิกเอาไว้เชื่อผมจิกจิกให้อยู่
เขาพูดมานี่เป็นเรื่องจริงใช่ไหมแกแม้แต่แดนแกก็ยังไม่บอกเลยใช่ไหมไม่ใช่พี่คนเดียวใช่ไหม
บอกผมก็ปรึกษากันนะ แม้ที่ของเขาเขาก็ไม่บอกผมหรอก
โอ้ยเขายังบอกพี่อ่ะ ของเขาอ่ะของคุณเนี่ยไม่บอกจริงแต่แดนพี่ขออย่างหนึ่งนะ
บอกตอนไหน
ช่วยเปลี่ยนทรงผมได้ไหมพี่รำคาญเนี่ยอยากเอามือไปปาดผมมันขึ้นจังเลยอ่ะใครสอนให้เอาทรงแบบ
ทรงยาวเท่อินดี้ฮิปสเตอร์
ฮิปสเตอร์โอเคนะ
โอเคค่ะ
อย่าจิกไว้อย่าปล่อยเด็ดขาดเพราะแดนเขารู้ดี
นี่
อืม
คือจะพูดอะไรจะแก้ตัวก็ไม่ได้เพราะว่าอยู่กินอยู่กันมา
ครับอยู่กินกันเอ้ย
นานเหมือนกันอ๋อ
อยู่ด้วยกันกินด้วยกันมา
อยู่ด้วยกันกินด้วยกันมานาน
กี่ปีก็เกิน10อ่ะ
เรา ก็คงรู้เช่นเห็นชาติกันระดับหนึ่ง
ฮะ
<laughs> มีบ้างที่จริงมีบ้างที่เสริมแต่งช่วงท้ายๆอันจริงคือเป็นคนน่ารัก
อันจริงเรื่องไหน อบอุ่น
ข้อดีที่เขาพูด
เมื่อกี้เขาบอกว่าไม่มี
เหรอ เอาว่าจริงจริงอะไรที่มันฟังดูแล้วมันดูดีเจ้าระบุงจำเบียบอะไรเงี้ยพอได้
พอได้
ครับ
แต่ไม่ต้อง ไอ้เรื่องที่ต้องระวังนี่จริงไหมเรื่องที่ต้องระวังนี่จริงไหม
อบอุ่นผู้ชายอบอุ่น ไม่จริงหรอกครับผมเป็นคนแบบ เรียบร้อย
มองเขาสิ
พี่
เวลาพูดทำไม
ไม่เอาดิไม่เอา
พยานให้ปากคำโดยหลบตาต่ำ
ไม่เอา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 พอละพอละพอละ
นะ พอแล้วนะพอแล้วนะ
เดี๋ยวแกว่งเดี๋ยวแกว่งไม่เอาเดี๋ยวแกว่ง
เดี๋ยวงอน เคยทะเลาะกันไหมครับ
ก็มีบ้าง
13 ปี มีไหม
จะไม่ได้ทะเลาะแบบทะเลาะเป็นเรื่องราวอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นแค่เถียงเอองอนกันนิด
เล็กนิดนิดหน่อยหน่อย งอนงอน
เถียงกัน
หน่อย
ความเห็นไม่ตรงกัน
แล้วเราง้อไหมเราง้อไหม
อืม
ง้อนะส่วนใหญ่ผมเป็นคนง้อ
เราขี้งอนไหมคะ
ครับ
ขี้งอนเหมือนกัน
ขี้งอนมาก
มากเลยเหรอ
อืม
คือบางทีเขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าแบบ
ว่างอนอยู่
ว่างอนอยู่หรืองอนอะไรไม่รู้อย่างเช่นขับรถมาอยู่เงี้ย งอน คือ
มันคงมีสาเหตุแหละ
อาจจะเป็นแบบมีสาเหตุอะไรสักอย่างผมอาจจะพูดอะไรบางอย่างที่แบบไม่เข้าหูเขาอะจากที่แบบเราคุยกันธรรมดาอย่างเงี้ยหันหน้าคุยกันหา
คุยกันอย่างนี้
คุยหันหน้าคุยกันพอ
กันเงี้ย
คุณจะงอนเป็นไง
งอนปุ๊บ
พองานปุ๊บ
อ๋อจะหันไปทางอื่น
หันไปทางอื่นพูดอะไรก็ทำเป็นหูทวนลม
เออ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินไม่ตอบ
ไม่ได้ยิน ฉันไม่ได้ยิน ฉันอยู่กับวิวข้างๆรถ ฉันอยู่กับโลก
แล้ว
แต่ว่าในใจก็คิดอยู่โกรธเรื่องอะไรโกรธเรื่องอะไร
เวิ้งว้างอันไกลโพ้น
ไม่เดี๋ยว
ฟัง
ไป
ตัวคุณเองอ่ะ
ใช่
ผมก็จะถามเขาบอกอันนี้งอนอยู่ใช่ไหมงอนแล้วใช่ไหมเป็นอะไรเนี่ย
เออเป็นอะไรโกรธเรื่องอะไร
อยู่ดีทำไมหงุดหงิดล่ะอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ได้เป็นเปล่าไม่ได้เป็น เปล่านี่ อยู่เฉยขับรถไปสิ
เอ้ยไม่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 ขนาดนี้
แต่งอนอย่างเงี้ยงอน
<laughs> แต่ในใจก็จะคิดเมื่อกี้เรื่องมันเริ่มจากอะไร
<laughs>
อ๋อน้องงอนจนน้องลืมไปแล้วว่าน้องงอนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
คือบางทีก็ไม่ลืมแต่พอคุยไปหาถึงสาเหตุจริงๆแล้วมันไม่เป็นเหตุผลนะพี่ดู ที่เราจะงอนน่ะ
อ้าวเราก็ต้องหยุดงอนสิครับ
มันไม่ได้ไงมันขึ้นมาแล้วอ่ะมันอยู่ตรงนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันทำท่างอนไปแล้วก็เลยต้องตามนั้นไปก่อน
เออมันแบบเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีแล้วค่ะ
ฉันขอโทษฉันไม่ได้งอนแล้วเพราะฉันนึกไม่ออกว่าฉันงอนเรื่องอะไรอยู่ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อมัน
คือเล่นมาแล้ว
คอแ
เสียฟอร์ม
มันต้องเล่นให้สุด
ล้วคอแข็งมากฮะ
เสียฟอร์ม
ใช่
คอแข็งมากคออย่างเงี้ย
แล้วคุณงอไหมงอ
อ๋อผมก็งอดีกันเถอะดีกันเหนื่อยแล้ว
เคยมีแบบจะเลิกอะไรกันไปไหม
ก็ไม่ถึงกับจะเลิกแต่ว่าก็จะมีแบบ ให้แบบ ห่างกันสักพัก
อ่าห่างสักพัก
เออให้ไปแบบเคลียร์ตัวเองอะไรเงี้ย
คือผมเคยทำเขาร้องไห้
จะได้หาตั้งแต่พ่อแม่ญาติพี่น้องคุณทุกคนจะยืนแบบ
ฮา ฮากันเงี้ย <laughs> อ้าวทุกคนอาจจะแบบอ้าวไอ้บีม ยังไง
ไอ้บิม
แต่คนเลือก
เราอ่ะคือเหยื่อตัวจริง
ใช
เขาคือเห่ยื่อเขาเป็นผู้ถูกกระทำ ครับผมเป็นผู้กระทำ
คุณรู้หมด คุณรู้หมดทุกอย่าง